ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ในช่วงหกเดือนหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงเดือนธันวาคม ชาวลัคนาราศีกุมภ์ยังมีจังหวะที่ดีมีโอกาสที่ดีทางการเงินดาวการเงินทำมุมสวยกับดาวคู่มิตรนะครับจังหวะที่จะเกิดสิ่งที่ดีคือจริงๆภาพรวมดาวในในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ย ดาวพฤหัสเป็นราชาโชคเป็นดาวการเงิน อยู่จุดที่สาม ไปจนถึงปลายปีเนี่ยนะครับแสดงว่าเงินจะไม่ขาดนะบางท่านจะมีตัวช่วยเรื่องเงินมีคนมาช่วยให้ได้เงินนะครับหรือมีโอกาสที่จะมี passive income หรือไม่มีโอกาสมีเหตุการณ์ให้ได้เงินง่ายๆนะครับหรือว่าขาดเงินก็ยังได้เงินมีเงินที่ไม่ต้องออกแรงเข้ามานะครับบางท่านมีรายได้หลายทางบางท่านเป็นอยู่ดีจากพนักงานประจำเป็นเจ้าของธุรกิจหรือมีรายได้อื่นๆเข้ามาเพราะว่าดาวการเงินร่วมกับดาวพระราหูเป็นดาวคู่ค้าขายบางท่านจะเกิดการลงทุนนะครับหรือมีการปันส่วนแบ่งส่วนทางการเงินมีการจัดแบ่งได้เงินมามีการหั่นครึ่งแบ่งครึ่งออกไป ในดวงชะตาเนี่ยนะครับในช่วง เด่นๆนะผมเจาะเรื่องเงินเด่นๆนะครับก็คือว่าเป็นมีช่วงที่ดาวคู่มิตรนะครับอย่างดาวพระอาทิตย์จะเคลื่อนนะครับ เข้าสู่มุมตีโกนกับดาวพระพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่สิบแปดสิงหาคมเป็นจุดตีโกนและร่วมธาตุไฟ นะฮะต้องบอกว่า จะมีสิ่งที่ดีทางการเงินในวันที่สิบแปดสิงหาคมไปจนถึงวันที่สิบแปดกันยายนเป็นจุดที่ดีที่จะได้เงินก้อนเป็นจุดที่ดีที่จะเงินจะดีขึ้นนะหรือว่ามีโอกาสที่จะได้เงินเพิ่มเพิ่มเพิ่มเข้ามามีเงินง่ายๆเข้ามา บางท่านมีโชคฟุกทางการเงินหรือมีคนเอาเงินมาให้หรือว่ารอเงินบางอย่างจะได้มาในช่วงนี้อีกจังหวะหนึ่งที่จะมีโอกาสที่ดี คือดาวพระอาทิตย์จะโคจรไปเล็งกับดาวพฤหัสตั้งแต่วันที่สิบแปดตุลาคมไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ดาวพระอาทิตย์จะไปเล็งกับดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนการเงิน ช่องทางโอกาสที่จะนำเงินเข้ามาเกิดขึ้น คือดาวคู่มิตรมันเล็งกันอ่ะก็จะเกิดสิ่งที่ดีทางการเงินบางท่านได้เงินจากต่างเพศนะก็ได้นะนะครับหรือว่ามีตัวช่วยเรื่องเงินนะครับหรือว่ามีสิ่งที่ดีทางคือสองจังหวะจังหวะที่หนึ่งตามที่บอกจังหวะที่สองคือ ตั้งแต่กลางเดือน ตุลาไปเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่สิบแปดตุลามาจนถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกา อีกจังหวะหนึ่งนะฮะก็คือวันที่สิบเจ็ดธันวาคมดาวอาทิตย์จะเข้าสู่ราศีธนูตีโกนกับดาวการเงิน นะฮะช่วงนี้เงินจะดี ดีหมายถึงว่าจะมีเงินเข้าเพิ่มหรือเงินเนี่ยถ้าขาดเงินก็จะได้เงิน นะหรือรอเงินบางอย่างจะได้มาในช่วงจังหวะนี้คือสิบเจ็ดธันวาคมไปจนถึงกลางเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะช่วงที่บอกไปสามจังหวะนะฮะการเงินจะเป็นไปในทางที่ดีนะครับจะมีมุมที่ดี แต่ในเรื่องของรายจ่ายแต่ค่อนข้างเยอะนะฮะนะครับเจ้าก็ต้องระวังอยู่นะครับ นะจะมีเรื่องให้เสียเงินไปกับญาติพี่น้องหรือว่ามีเรื่องให้เสียเงินไปกับคนในครอบครัวจะมีเรื่องให้มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะได้เงินจะมีเรื่องให้ตัดแบ่งจ่ายแบ่งออกไป แล้วมาเจาะกันคือดาวการเงินในช่วงเด่นๆนะฮะค่อยมาเจาะทีละเดือนไปนะครับก็ติดตามคลิปไว้ทีนี้เรามาดูดาวการงานนะฮะ ดาวการงานเนี่ยในช่วงโดดเด่นนะครับของงานแต่ว่าในช่วงกรกฎาเนี่ย ระวังงานช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเหนื่อยเรื่องงานหรือบางท่านจะมีงานร่วมกับต่างเพศหรือมีจะมีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับต่างเพศเพศตรงข้ามหรือมีกิจกรรมร่วมกับต่างเพศหรือมีกิจกรรมตั้งแต่สองคนขึ้นไปบางท่านมีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับรถเกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะในช่วงเดือนกรกฎาคม นะหรือว่าจะแปลว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมไปเนี่ยจนถึงประมาณวันที่ สิบเจ็ดสิงหาเนี่ยให้ระวังอุบัติเหตุผ่าเจาะหรือมีคนมาทะเลาะกับเรามีคนมาใส่อารมณ์ใส่เราหรือเราต้องไปใส่อารมณ์ใส่คนอื่นระวังเลือดตกยางออกของแหลมทิ่มตำนะครับเกิดอุบัติเหตุต่างๆก็ต้องระวังให้รอบคอบในความเป็นไป นะครับเพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยเข้ามาเล็งกับดาวพระเสาร์นะครับนะเป็นคู่ศัตรูนะครับผ่านดวงชะตาแล้วก็ระวังมีปัญหากับญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าดาวอังคารเป็นดาว ที่เกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวเนี่ยมันเล็งไปที่ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศมันแปลว่าญาติเจ็บป่วยก็ได้เพื่อนเจ็บป่วยหรือมันจะมามีปัญหากับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานญาติสนิทมิตรสหายคนในครอบครัว มีเรื่องจุกจิกจากญาติก็ได้จากเพื่อนก็ได้รวมถึงบางท่านจะงานจะหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นหรือว่าคุณจะได้ไป support สนับสนุนทางการงานให้ใครบางคนก็เป็นไปได้นะครับ จะแปลว่าคุณจะเน้นผลสำเร็จเป็นทีมให้มากก็จะดีนะครับ ในด้านของความรักนะครับคู่ของคุณอาจจะเจ็บป่วยหรือได้ไปเช็คสุขภาพในเดือนกรกฎาคมหรือเขาจะยุ่งเป็นพิเศษนะยุ่งเรื่องงานยุ่งส่วนตัวหรือยุ่งเรื่องอะไรต่างๆก็ตามจนไม่มีเวลาใส่ใจคุณก็ได้ในช่วงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะสำหรับคนมีคู่นะ ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าไปอยู่ในจุดอริไปจนถึงเดือนวันที่สิบแปดสิงหาคมแปลว่า จะมีคนไม่โสดสนิทเข้ามาก็ได้สำหรับคนโสดนะบางท่านจะมีแม่ม่ายพ่อม่ายเข้ามานะหรือว่าจะมีการทะเลาะกับต่างเพศเป็นแฟนคุณก็ได้หรือเป็นใครก็ได้หรือจะมีเหตุการณ์ให้มีต่างเพศหรือแฟนคุณก็ได้หรือเป็นต่างเพศก็ได้เข้ามาจ้องจับผิดคุณมีปัญหากับคุณ ระวังเครื่องไม้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าพังนะในช่วงนี้หลังเดือนสิงหาคมดาวอาทิตย์จะเป็นเกษตราธิบดีตีโกณกับดาวพฤหัสจะได้ลาภจากต่างเพศตั้งแต่วันที่สิบแปดสิงหาคมไปจนถึงกลางเดือนกันยายนคือสิบแปดกันยายนคือจะมีโชคจากปัตตานีคู่ครองคู่ค้าคู่ขายคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะฮะบางท่านจะมีโชคจากต่างเพศได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือจากต่างเพศหรือจากคนรักหรือบางท่านมีคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามาหรือบางท่านจะได้มีโอกาสที่จะ โชคจากต่างเพศเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแฟนคุณอย่างเดียวนะมันเป็นลูกคุณก็ได้มันเป็นญาติคุณก็ได้มันเป็นเพื่อนในที่ทำงานก็ได้เป็นใครก็ได้ที่เป็นต่างเพศจะได้โชคจากต่างเพศได้ลาภผลได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือได้สิ่งที่ดีได้การอำนวยความสะดวกจากต่างเพศแต่ถ้าคุณมีแฟนระวังแฟนคุณจะแข็งข้อแรงใส่คุณนะครับหรือเจ้ายศเจ้าอย่างแข็งข้อใส่คุณนะครับหรือแฟนคุณจะมีเรื่องลับลมคมในบางอย่างกับคุณคือบางท่านเนี่ยหกเดือนหลังเกิดรักลับๆได้ จะมีรักลับๆมีเรื่องลับๆล่อๆมีเรื่องให้ปกปิดบางอย่าง จากคนรักหรือมีเรื่องให้มีรักลับๆมีรักที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นมีรักที่ต้องเปิดเผยไม่ได้หรือคุณจะมีเรื่องลับลมคมในกับแฟนคุณหรือแฟนคุณจะมีเรื่องลับลมคมในกับคุณบางคนมีเด็กมาชอบ นะมีรักต่างอายุก็ได้นะครับ นะก็จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุมในดาวเสาร์ทับดวงชะตาไปอีกสองปี นะครับได้เกณฑ์ดีนะอยู่ในเรือนคู่มิตรแปลว่าภาระหน้าที่คุณจะสูงขึ้นมากขึ้น นะฮะจะแบกรับภาระบางอย่างของใครบางคนเกิดขึ้นได้หรืองานคุณจะหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นมันก็เกิดขึ้นได้นะท่านใดรอการย้ายงานเปลี่ยนงานนะหลังวันที่สิบแปดสิงหาคมไป สี่สิบห้าวันในช่วงนี้มีโอกาสเปลี่ยนนะท่านใดที่หางานแล้วก็เปลี่ยนงาน นะครับในช่วงจังหวะนี้ในช่วงที่การงานโดดเด่น ในช่วงประมาณ สิงหากันยาเนี่ยระวังการงานผิดพลาดนะถ้าไม่ได้เปลี่ยนงานสิงหากันยาตุลา นะครับแต่ในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาเนี่ยจะมีโชคเรื่องงาน ตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤศจิกายนไปเนี่ย ไปจนถึงยี่สิบเจ็ดธันวาคมเนี่ยจะได้จับงานใหญ่โครงการใหญ่โปรเจกต์ใหญ่หรือการงานจะเข้าที่เข้าทางบางท่านได้ connection ใหม่เครือข่ายใหม่ได้มีคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามาช่วยเหลือหรือมีเพื่อน มีการพบปะติดต่อคนมีขั้นมีตำแหน่งมีสีหรือว่ามีโอกาสที่จะ การงานจะเข้าที่เข้าทางมีโอกาสมีสิ่งที่ดีทางการงานเกิดขึ้นกับดวงชะตา นะครับเกิดขึ้นแน่นอนดาวการงานโดดเด่นบางท่านจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาเกี่ยวกับคุณทางการงานในเดือนธันวาคมหรือจะได้ทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่คณะหรือมีใครบางคนจะอยากสานสัมพันธ์กับคุณโดยเข้ามาทางงานหรือเจอรักในที่ทำงานหรือเจอคนในวงการใกล้เคียงกันเข้ามา ก็เป็นไปได้นะครับนะแล้วมีการเดินทางไกลด้วยนะนะครับในช่วงเดือนสิงหากับเดือนธันวาเป็นเดือนสองเดือนที่จะมีโอกาสที่จะดีในการเดินทางนะ นะครับฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยนะครับก็เป็นจังหวะดีจังหวะร้ายก็ลองติดตามเป็นเดือนเดือนไปสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย ท่านใดอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เป็นกลุ่มวิเคราะห์หวยวิเคราะห์เลขมงคล นะครับนะตามหลักวิชาโหรนะครับเป็นวิเคราะห์เลขมงคลเลขนำโชคนะ นะครับตอนนี้ผมวิเคราะห์มาสิบห้างวดเข้ามาแล้วสิบสี่งวด นะครับสำหรับท่านใดอยากจะได้แนวทางนะนะครับงวดที่พลาดเนี่ยพลาดไปหนึ่งแต้มนะฮะ ก็ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok นะแฟนคลับผมที่เป็นทั้งคนไทย คนฝั่งลาวนะครับนะหรือว่าเป็นเวียดนามใช้ใช้นำโชคได้ทุกประเทศนะนะครับมีวิเคราะห์ตัวเลขทุกวันรายวันเลยท่านใดอยากเข้าลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok ลองสอบถามแอดมินปีค่าสมัครสมาชิก สำหรับดวงชะตาคนเรามันไม่เหมือนกันนะนะครับตั้งแต่โบราณเนี่ยเขาเขาเลยมีวิธีการเสริมดวงนะวิชาโหรเนี่ยเป็นวิชาที่อุปมาอุปไมยดวงดาววันเดือนปีเวลาดีถีแตกต่างชีวิตถีชีวิตแตกต่างคุณสังเกตดู นะบางปีมีดวงขึ้นดวงตกนะครับนั่นคือ วิถีแห่งกรรมโบราณเลยคิดค้นเครื่องรางหนึ่งนะครับเป็นเครื่องรางโบราณผมจะแนะนำนะเครื่องรางนี้เนี่ย เนื่องจากคนเรามีดวงขึ้นดวงตกเขาก็เลยคิดค้นขึ้นมานั่นคือยันนวคุณมหายันโบราณเป็นยันที่เอาดวงชะตาของคุณเนี่ยมาผนวกกับสองศาสตร์คือพุทธศาสตร์กับโหราศาสตร์ก็คือจะเอาดวงคุณเนี่ยคือวันเดือนปีเกิดคุณเนี่ยมันมีตำแหน่งดาวในช่วงที่คุณเกิด แล้วเอามาเขียนอักขระยันต์ล้อมรอบโดยอักขระยันต์ตรงนี้ต้องมีวิธีการเขียนตามตำราโบราณตามหลักพุทธศาสตร์นะครับไม่ได้นั่งวาดอย่างเดียวนะแล้วก็มีหาการหาตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้า ทิศทางดาวที่ดีเฉพาะดวงชะตาเราตามตำราโบราณทำให้ได้เครื่องรางที่มีพลังงานในตัวนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นยันประสบการณ์ของผมนะที่ผมใช้เสริมดวงของผมแล้วก็มีสิ่งดีๆเกิดกับผมมากมายและแบ่งปันให้หลายท่านคนที่ผมรักเขาก็เกิดเรื่องดีๆ แฟนคลับนะครับก็มีเรื่องดีๆหลายท่านนะครับผมจะเอาให้ดูนะครับประสบการณ์ของผู้หญิงท่านนี้เขาอยู่ต่างประเทศนะจริงๆมีรีวิวเยอะมากนะมีประสบการณ์นะครับใช้คำว่าประสบการณ์เยอะมาก เนี่ยอย่างผู้หญิงท่านนี้เขาบอกเนี่ย ทำยันกับอาจารย์เนี่ยถูกหวยเนี่ยรางวัลที่ห้าสิบใบอย่างเงี้ยนะฮะ บางคนเนี่ยนะเขาอยู่ต่างประเทศทนทรมานมาสามปีไม่มีเงิน นะครับเขาบอกบูชายันนะว่าคุณเขาได้เงินมาสี่ล้านนะฮะแล้วเขาถูกหวยด้วยสามงวดขอบพระคุณอาจารย์มาก ยืนยันว่ายันนะว่าคุณให้คุณจริงๆเขาบอกปาฏิหาริย์กับชีวิตเขามากนะเนี่ยเขาส่งมาให้ดูสามล้านคือเขาใช้หนี้ไปหนึ่งล้านนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะประสบการณ์แต่ละท่านก็แตกต่างบางคนนะ คือขอเขียนย้ายมาหลายปีไม่ได้ย้ายนะครับ พอบูชายันได้ยันไปก็ได้ย้ายสมใจนะบางคนไม่ท้องมาห้าปีก็จนมาขอเลิกกับผมเนี่ยเมื่อหลายเดือนประมาณ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือเขาปล่อยมีบุตรมาห้าปีแล้วไม่ได้นะแล้วก็บูชายันเนี่ยนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะอันนี้เป็นเครื่องรางสายพุทธคุณนะครับประกอบด้วยสองศาสตร์พุทธศาสตร์และโหราศาสตร์ท่านใดอยากได้ไปบูชาเป็นสิริมงคลกับตัวเองก็ลิงก์ไลน์ด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok วันนี้สวัสดีครับ